รถไฟจีน เมื่อ 160 ปีก่อนทำไมถึงเป็นของประหลาดอัปมงคล ภาพ รถไฟความเร็วสูงของจีนในปัจจุบัน ปัจจุบันการคมนาคมระบบรางของจีน คือ รถไฟจีน ติด1ใน 3 รถไฟที่เร็วที่สุดของโลกที่ทำให้การเดินทางของผู้คน สินค้าและผลิตผลการเกษตรเป็นไปอย่างรวดเร็วและง่ายขึ้น แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อแรกมีรถไฟในประเทศจีนเมื่อ 160 ปีก่อนรับรองว่าได้อึ้งไปตามๆกัน เพราะนี่คือประเทศที่ใช้ม้า ลากรถไฟแทน หัวรถจักร รถไฟจีน คศ 1825 ทางรถไฟสายแรกของโลกเปิดใช้งานในประเทศอังกฤษ ด้วยความยาว 27 กิโลเมตร หลังจากนั้นก็ค่อยกระจายไปสู่ทวีปอเมริกาเหนือแพร่ไปถึงยุโรปภาคพื้นทวีป และภูมิภาคอื่นในโลกรวมทั้งประเทศจีน เดือนกรกฎาคม คศ 1865 พ่อค้าชาวอังกฤษได้สร้างทางรถไฟสายหนึ่งยาว 0.5 กิโลเมตรบริเวณด้านนอกของประตูเมืองเสวียนอูเมินในกรุงปักกิ่ง การทดลองเดินรถไฟดังกล่าวเหล่าขุนนางราชสำนักชิงเห็นตรงกันว่า รถไฟนั้นแล่นเร็วราวกับหอกของประหลาดนี้ทำให้ตกใจหวาดผวา และลงท้ายด้วยคำสั่งให้รื้อทิ้ง คศ 1876 บริษัทจาตินแมทเทอร์สันของอังกฤษสร้างทางรถไฟสายซงฮู่ แต่เมื่อเปิดเดินรถก็มีเสียงคัดค้านไม่ขาดสาย เมื่อเกิดเหตุรถไฟวิ่งทับคนเสียชีวิต ยิ่งทำให้คนกลัวรถไฟมากขึ้นหลังเปิดใช้ไปครึ่งปีรัฐบาลชิงยอมจ่ายเงิน 2.85 แสนตำลึงไถ่ซื้อทางรถไฟสายนี้และรื้อทิ้ง ทั้งหมดหัวรถจักรและตู้รถไฟทั้งหมดถูกนำไปทิ้งลงแม่น้ำ ภาพ หัวรถไฟของหน่วยการทางรถไฟในกรุงปักกิ่งสมัยปลายราชวงศ์ชิง คศ 1874 ญี่ปุ่นบุกรุกไต้หวันสถานการณ์ทางทะเลเข้าขั้นวิกฤต คศ 1876 ข้าหลวงมณฑลฝูเจี้ยนถวายฎีกาแด่จักรพรรดิและทูลว่า ไต้หวันอยู่ห่างไกลมีเพียงการสร้างทางรถไฟและสายไฟฟ้าเท่านั้นที่จะสามารถป้องกันศัตรูภายนอก และสร้างความสงบสุขให้คนในประเทศ แม้ราชสำนักชิงเห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ แต่งบประมาณไม่เพียงพอจึงไม่ได้ดำเนินการใดๆ คศ 1880 ขุนนางหัวก้าวหน้าถวายฎีกาเรื่องสร้างทางรถไฟอีกครั้ง เขาเชื่อว่าการสร้างทางรถไฟไปเมืองต่างๆ จะทำให้ประเทศเข้มแข็งได้แต่ว่าถูกกลุ่มขุนนางหัวโบราณโจมตี และชี้โทษภัยของทางรถไฟ เช่นทำลายระบบขนส่งเดิมๆ อย่างรถและเรือ ทำลายพื้นที่การเกษตรและอื่นๆ รถไฟหรือปีศาจ แต่โทษของรถไฟที่เกินคาดมาจากหลิวซีหงราชเลขาธิการที่ว่า รถไฟถือเป็นสิ่งอัปมงคล เพราะการสร้างทางรถไฟที่ต้องเจาะภูเขาทำอุโมงค์ทะลุ หรือสร้างสะพานข้ามแม่น้ำลำธาร เป็นการรบกวนเจ้าป่าเจ้าเขาและพญามังกร ทำให้เทพเจ้าโกรธเคืองได้และจะนำมาซึ่งภัยพิบัติรุนแรง ในปีเดียวกันนี้เหมืองแร่ที่เมืองไคผิงใกล้เปิดดำเนินการ หน่วยกิจการเหมืองแร่จึงเสนอให้สร้างทางรถไฟสายถังซานซอวีเกอร์จวง เพื่อขนส่งถ่านหิน ด้วยเส้นทางที่จะสร้างค่อนข้างสั้น และอยู่ไกลจากเมืองหลวงกรุงปักกิ่ง ราชสำนักชิงจึงอนุมัติให้สร้างได้ แต่เมื่อเริ่มการก่อสร้างกลุ่มขุนนางหัวโบราณลุกขึ้นประท้วงเช่นเคย ภาพ ขุนนางในราชสำนักชิง สุดท้ายจากทางรถไฟ จึงต้องเปลี่ยนเป็น ขุดคลอง เพื่อขนส่งแทนแต่พื้นที่บริเวณเหมืองมีลักษณะสูงชัน น้ำไหลขึ้นไปไม่ได้หน่วยกิจการเหมืองแร่จึงขออนุมัติสร้างทางรถไฟอีกครั้ง และเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกคัดค้าน จึงชี้แจงในฎีกาอย่างชัดเจนว่าจะใช้ม้าลากหัวขบวน ที่สุดก็ได้รับการอนุมัติอย่างฝืนใจ ทางรถไฟสายถังซานซอวีเกอร์จวงระยะทางยาว 9.7 กิโลเมตร ใช้งบประมาณ 1.1 แสนตำลึงเปิดใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ 8 พฤศจิกายน คศ 1881 แต่หลังเปิดใช้ได้ไม่นานกลุ่มขุนนางหัวโบราณก็ก่อเรื่องทันทีว่า ขบวนรถไฟทำให้บริเวณสุสานหลวงของบูรพจักรพรรดิชิงต้องสั่นสะเทือน หน่วยกิจการเหมืองแร่ถูกโจมว่าหลอกลวงเบื้องสูง ราชสำนักชิงสั่งตรวจสอบก่อนระงับโครงการ จากนั้นไม่นานช่างเทคนิคของโรงซ่อมทางรถไฟซอวีเกอร์จวงลงมือออกแบบ และดัดแปลงหม้อและเตาที่ทิ้งแล้วมาเป็นเครื่องจักรไอน้ำรถไฟ คนงานช่วยกันสลักรูปมังกรไว้บนหัวขบวนรถไฟ แล้วเรียกรถไฟขบวนนี้ว่า รถไฟมังกร เพื่อปิดปากกลุ่มขุนนางหัวโบราณ เดือนมิถุนายน คศ 1882 การทดลองโดยสาร รถไฟมังกร เกิดขึ้นและจบลงด้วยดีสรุปได้ว่า มังกร เยียวยาทุกสิ่งไม่เช่นนั้นวันนี้การรถไฟจีนคงไม่มีรถไฟความเร็วสูง